คนไทยในเกาหลีนะครับ เอิ่น หมากเนี่ยว่าหมากอร่อย
มันแซ่บจนเหรอ
เดี๋ยวต้องลองซิมเบิ่งนะครับ ว่ามันสิอร่อย
เต็มเป๋า
คืออย่างเพิ่นว่าบ่นะครับ อืม หวานเปรี้ยว อืมแซ่บ รสชาติ มีฝาดเนาะมีฝาดมีมีหวาน
เอาหน้าขนมนั่น
หืม มีขนมด้วยเนาะ
โอ้เต็มแล้ว
อืม นี่แหละครับหมากอร่อย คนไทยในเกาหลีว่าหมากอร่อย
มันนี่สักกว่าเดี๋ยวย้ายล่ะ
อืม หวาน หวานเปรี้ยว
หลายเกิน
อยากไอ้ พริกเกลือมาจิ้มมึงแน่เนาะ รสชาติหวานเปรี้ยว นะครับผมข้างในมันเป็นแบบเนี้ย แล้ว จิ้มกับ พริกเกลือ โอ้เข้ากันพอดีเลยนะครับ เนี่ย ข้างในนะครับนี่ข้างในนะครับมีเม็ดพร้อม รสชาติก็โอเคนะครับ มันจะออก ประมาณสองรสนะครับมี มีส้มแล้วก็มีหวานนะครับ สองรส คนไทยในเกาหลีนะครับเพิ่น อ่าเอื้อนหมากนี่ว่าหมากอร่อย แต่ว่ารสชาติก็ สมซื้ออยู่ครับหมากอร่อยแหละ เดี๋ยวเสียเบิ้งใกล้ๆนะครับพี่น้อง เบิ้งแล้วก็คือกับหมากตะกบนะครับเนาะแดง หวานเปรี้ยวนะครับผมหวานเปรี้ยว แต่ว่ากันเฮากินกับพริกเกลือเนี่ยก็ โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ ถ้าเราไปตำไปตำกระแซบครับผมนี่ ถ้า ออกหวานเปรี้ยวนี่นะครับไปตำ ตำกระแซบนะครับเต็มต้นอยู่นะครับ เดี๋ยวผม สิลองถามเพิ่นเบิ่งนะครับว่ามันเป็นหมากอีหยังนะครับซื้ออีหลีมันเป็น ซื้ออีหยังนะครับ เป็นหยังมันคือจังเงินบ่เจ็บไปขายนะครับเพิ่นก็ยังบ่เจ็บไปขายนะครับ ก็ว่ามันหมากตะกบนะครับผมนี่คือก็หมากตะกบ รสชาติหวานเปรี้ยวครับพี่น้อง รสชาติหวานเปรี้ยวนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ น้องๆเขาก็เจ็บไป หลายคนอยู่นะครับ เฒ่าแก่สวนบ่ห้ามนะครับเฒ่าแก่สวน เพิ่นก็เอาบอกเอาไปกินได้เลยนะครับ ดกคักนะครับผม ตามมาดก็มีขายนะครับตามมาดตาม ตามไอ้ตลาดนัดนะครับตามตลาดนัดตาม มาดนี่มีขายนะครับผม เดี๋ยวลองไอ้ลูกที่ว่า นั่นเบิ่งนี่นะครับผมเป็นยังไง ปึ๊บ ลองลูกบ่แดงปานใดนะครับลูกสีแบบ ยังบ่ได้แดงเต็มที่นะครับแต่ฝั่งนี้แดงแต่ฝั่งนี้บ่แดงนะครับเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ อืมนี่แหละครับข้างในมัน มีเม็ดมีหยังอยู่ อืม สุดยอดครับสุดยอด นี่แหละครับผม หมากอร่อย คนไทยให้ฉายาว่าหมากอร่อยนะครับ เดี๋ยว มื้อหน้านะครับสิมา อ่าเสี่ยวคำตอบมาบอกนะครับว่ามันเป็นหมากอีหยังนะครับ แดงเต็มต้นเลยนะครับผม เดี๋ยวสิไป หาคำตอบมาให้พี่น้องพี่น้องเนาะว่าเป็นหมากอีหยังนะครับ เห็นแต่เพิ่นเอิ้นว่าหมากอร่อย รสชาติก็สมชื่ออยู่นะครับ สมชื่ออยู่ เปรี้ยวหวานนะครับ เปรี้ยวหวาน สมชื่อมันเป็นหมากอร่อยอยู่นะครับพอกินเล่นอยู่นะครับ กินกับอ่าพริกเกลือนี่โอ้สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดนะครับ รสชาติเปรี้ยวหวาน แดงใช้ไว้อยู่นะครับผม เอาอย่างไรก็อย่าลืม กด ไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีวีบ้านๆในเกาหลีใต้นำแน่นะครับผม เอาไว้ คลิปหน้านะครับผม พ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่มารับชมนะครับกะ จังไดก็อย่าลืมคอมเมนต์ ใต้คลิปในเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดรู้นะครับว่าชื่อ ที่เพิ่นเอิ้นกันในเกาหลีนี่เอิ้นอีหยังนะครับผม ชื่อหมากอีหยังนะครับ บ่แม่นว่าพี่น้องคนไทยเอิ้นว่าหมากอร่อยเด้ครับชื่ออีหลีของ อ่าหมากนี่แหละครับผม ชื่อว่าจังใดก็คอมเมนต์ อ่าใต้คลิปนี้นะครับเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ